สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมนฤทธิ์วิริยกุลครับ
ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ สาระน่ารู้สาระแรกของเราในวันนี้นะคะ ไปเริ่มกันที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ ทางด้านของนายธนาธิปอุปติสิงห์นะคะ เอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตาค่ะ และนางมนทิพย์ภริยา จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล ในวโรกาสมหามงคลสมัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาที่สถานทูตค่ะ โดยครั้งนี้นะคะมีเหล่าข้าราชการประจำสถานทูตและชาวไทยในกรุงจาการ์ตาค่ะ เข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ครับสาระที่สองไปที่ประเทศแอฟริกาใต้นะครับคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมารีและคุณหมีวัสมนวัฒนวโรดมนะครับทีมงานของรายการก็ไปร่วมถวายอาหารเพลพร้อมพร้อมกับชุมชนไทยที่วัด ธรรมกายนะครับโจฮันเนสเบิร์กนะครับและร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีในการอัญเชิญพระไตรปิฎกไปประดิษฐานในแอฟริกาใต้ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานโจฮันเนสเบิร์ก
ค่ะและนี่ก็เป็นในส่วนของสาระน่ารู้นะคะ ก็เป็นสาระที่นำมาฝากกันด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ ไปติดตามในส่วนของคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดไทยออสเตรียธรรมารามค่ะพระครูปลัดสมพงษ์กันตธรรมโมค่ะกราบนมัสการค่ะ ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับวัดใหม่แห่งนี้ค่ะท่าน
ความเป็นมาแต่เดิมวัดนี้ก็ได้สี่กว่าปีเลยครับสี่ปีกว่า
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อไม่นานนี้แล้วก็ได้ทางทางวัดก็ได้ทำการย้ายสถานที่ที่ตั้งวัดแห่งใหม่
ค่ะ
มาอีกเขตหนึ่งจากเดิมเขตที่สิบห้า ก็ย้ายมาที่กรุงเวียนนาเขตเขตยี่สิบสองเร็วๆนี้เราก็จะทำการ สอนภาษาไทยแล้วก็สอนภาษาดอยภาษาเยอรมันตลอดจนถึงมี การนวดอบรมการนวดหรือว่าอบรมหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับประเพณีของไทยเรา
ที่วัดไทยในต่างแดนนะคะ ก็จะเป็นสถาน ซึ่งได้เรียนภาษาไทยนะคะ แล้วก็สอนรำไทย นอกจากนี้ก็จะช่วยโปรโมทประเทศไทยด้วย เพราะว่ามีชาวต่างชาตินะคะ มาร่วมทำบุญกันอย่างมากมาย แล้วมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมาที่กรุงเวียนนานะคะ ที่ประเทศออสเตรียค่ะ ถ้าอยากจะมาร่วมทำบุญนะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์มือถือของท่านเจ้าวาดนะคะ บวกสี่สามหกแปดแปดเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้า หรืออีเมลนะคะ ธัมโมเก้า แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบนมัสการค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ในคำโคลงโลกนิตท่านกล่าวเอาไว้ว่า โทษของคนอื่นนั้นเราเห็นง่าย โทษของตัวเองนั้นเราเห็นยาก วิธีคิดอย่างนี้ท่านเตือนเราว่าอย่ามัวไปจ้องจับผิดคนอื่น เพราะแท้ที่จริงนั้นสิ่งที่เรากำลังจ้องจับผิดอาจจะมีอยู่ในตัวเราก็ได้ อีกประการหนึ่งท่านบอกว่าการจ้องจับผิดคนอื่นนั้น ไม่ได้ช่วยให้มีอะไรดีขึ้น เพราะเมื่อเราเห็นจุดผิดจุดดำในตัวของคนอื่น ตัวเราเองก็จะหยิ่งผยองพองขนอหังการว่าเราน่ะดีแล้ว เราเก่งแล้ว ความคิดจ้องจับผิดคนอื่นถ้ามีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ลึกๆเราก็จะหลงตัวเอง และที่สำคัญจ้องจับผิดเขา เราก็จะค้นพบแต่ด้านที่ไม่ดีไม่งามมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สภาพจิตใจก็ไม่ดี และก็ไม่มีความสุข ฉะนั้นทางพระพุทธศาสนาเราจึงบอกว่า อย่ามัวสนใจในสิ่งที่คนอื่นนั้นทำเอาไว้ดีหรือไม่ดี แต่จงหันกลับมาสนใจว่าสิ่งดีๆที่เราควรทำนั้นเราได้ทำแล้วหรือยัง
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย ซี พี โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้ก็อยู่กับท่านกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคุณเจษฎากตเวทินสวัสดีครับท่านกงสุลใหญ่
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแฟนรายการคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ก็ออก มาพูดคุยในรายการหลายครั้งแล้ว
ครับ
ตอนนี้ ไปอยู่ที่ แอล เอ เนี่ย ตอนนี้คือเรียกว่าไปทำงานอย่างเต็มที่เลยแล้วก็ตอนนี้เลยเป็นที่ชื่นชอบของคนไทยที่ แอล เอ ทีนี้ถามว่าไปสัมผัสแล้วก็ไปทำงานกับคนไทยในลอสแอนเจลิสแล้วก็ใกล้เคียงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับก็คุณดำริศก็กรุณาบอกว่าเป็นที่ชื่นชอบก็ก็หวังว่า
ครับ
ชุมชนชาวไทยที่นั่นก็คงจะก็ท่านทั้งหลายก็ให้การตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าเราไปเราก็
ครับ
ไปชี้แจงชัดเจนว่าเรามาก็เพื่อจะมีหน้าที่ในการที่จะมาช่วย
ครับ
ดูแลนะครับ
ครับ
พี่น้องคนไทยที่อยู่ในในในแคลิฟอร์เนีย
ครับ
ครับ
เพราะว่าเดิมทีท่านก็อยู่ในงานเป็นรองโฆษกกระทรวงอยู่แล้วเรื่องการทำงานกับมวลชนนี่รู้สึกจะค่อนข้างที่จะลงลึก
ครับครับก็ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับเพราะว่า
ใช่ไหมฮะ ครับ
เรื่องของการต่างประเทศตอนนี้เนี่ยก็มิติในเรื่องของประชาชน
ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่ได้รับความ ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ
ครับ ทีนี้ผมต้องถามก่อนเพราะว่าลอสแอนเจลิสจะเป็นเมืองแรก ที่จะมีการต่อบัตรประชาชนของคนไทย ในต่างประเทศ
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ในในส่วนของสถานกงสุลนี่เตรียมการอะไรบ้างไหมฮะ
ก็ตอนนี้เราก็รอนะครับรอจากความพร้อมจากทางทางกรุงเทพเนี่ยนะครับก็คือว่าณเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านก็กรุณาแจ้งให้ทราบว่า
ครับ
ในส่วนของกฎระเบียบนะครับ
ครับ
ทางมหาดไทยได้แจ้งมาแล้วว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าต้องมีการแก้กฎระเบียบในการที่ให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานในการที่จะออก
ครับ ครับ
ออกบัตรประชาชนได้นะครับจากเดิมนี้เป็นเฉพาะมหาดไทยเท่านั้นนะครับคราวนี้ก็มาเหลืออยู่ในเรื่องของทางเทคนิคในเรื่องของ
ครับ ครับ
ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับเพราะว่า คอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการทำบัตรประชาชนของมหาดไทยเนี่ยนะครับจะต้องเป็นแบบเดียวกับที่เราจะใช้ในต่างประเทศ
ครับ
ตอนนี้ก็รอว่ามหาดไทยมีความพร้อมในเรื่องของการสั่งระบบคอมพิวเตอร์เพื่อทำบัตรประชาชนเมื่อไหร่
ครับ
เราก็จะได้จัดงบประมาณในการจัดซื้อ
ครับ
อุปกรณ์ให้เหมือนกันครับ
ครับก็เมื่อเมื่อสักสองสามอาทิตย์เนี่ยผมเจอท่าน รองนายก แล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยท่านยงยุทธวิชัยดิษฐซึ่งท่านก็บอกว่า เรื่องนี้นะ ทำเต็มที่เลยเพื่ออยากจะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าแล้วก็ท่านก็บอกเนี่ยกระทรวงต่างประเทศก็ช่วยกระทรวงมหาดไทยมากเลยในเรื่องนี้ เพราะว่าไม่ในนั้นคนที่จะตอบประชาชนต้องบินมาที่ประเทศไทย
ครับ
ซึ่งเฉพาะค่าเครื่องบินนี้ก็ต้องอย่างน้อยเกินครึ่งแสนแล้วนะฮะ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของ การดำเนินการเรื่องอุปกรณ์อย่างเงี้ยมีการประสานงานกันไปขนาดไหนแล้ว
ก็ก็ ทางกรมการกงสุล
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเป็นหน่วยงานโดยตรงของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็มีการประสานงานอยู่กับทาง กับกรมกรมการปกครอง
ครับ
นะครับอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าทันทีที่มหาดไทย มีการตัดสินใจสุดท้ายในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ที่จะใช้
ครับ
นะครับเราก็จะใช้สเปคเดียวกันในการที่จะส่งเครื่องไปให้ที่สถานกงสุลใหญ่
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการ training นะครับฝึก การปฏิบัติหน้าที่เข้าใจว่าในช่วงเดือนสองเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีทางเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงด้วยครับ
ครับ แล้วก็รู้สึกเป็นไงคนไทยที่อยู่ในอเมริกาตื่นเต้นไหมจะเป็นเมือง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ
เมืองแรกที่จะไปตอบประชาชน
ตอนนี้ทุกวันเราก็ได้รับโทรศัพท์สอบถามมานะครับหรือว่าเวลาไปเจอกับคนไทยที่ไหนก็จะสอบถามมาตลอดว่า
ครับ
จะทำได้เมื่อไหร่เราก็ชี้แจงไปในสองประการนี้ครับว่าถ้าในเรื่องของกฎระเบียบเรียบร้อยอุปกรณ์เรียบร้อย ฝึกคนเดือนเดียวก็ทำได้เลยครับ
ครับ ก็กะประมาณได้ไหมครับประมาณเดือนไหน
เราพยายามนะครับพยายาม
เดิมเดิมทราบว่าประมาณเดือนกันยา
จะพยายามให้ภายในปีนี้ครับ
ไปในปีนี้
นะครับแต่อย่างที่ว่านะครับในเรื่องของทางเทคนิคเนี่ย
ครับ
ในเรื่องที่ว่าถ้าเคลียร์ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ที่จะใช้จัดทำบัตรประชาชนได้นะครับอันนั้นก็
ครับก็ใช่ครับเพราะว่าเรื่องของคอมพิวเตอร์นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่กระทรวงมหาดไทย ต้องได้ตามสเปคเพราะป้องกันการปลอมแปลง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับอันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับว่า เราอดใจรอสักนิดนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้นี่คือป้องกันการปลอมแปลงด้วยเหมือนกันนะครับไม่งั้นจะทำให้ระบบการต่อประชาชนในต่างประเทศเสียหาย
ครับถูกต้องครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสนะครับคุณเจษฎากตเวทินขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ปฏิทินต่างแดนนะคะ ไปเริ่มกันที่พี่ดำริศกันก่อนปฏิทินแรกนะคะ
ครับ ทีนี้แรกไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับนางสุรพีทิวาศาสตร์พร้อมด้วย นายสุรศักดิ์วงศ์ข้าหลวงนายสุรพลเมฆพงศาธรและนายสง่านาดีนิมนต์พระครูกิติยานวิเทศนะครับและพระสงฆ์จากวัดไทยนครลอสแอนเจลิสนะครับไปเจริญพระพุทธมนต์และถวายพระภัตตาหารเพลนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของ นายสุทินทิวาศาสตร์นะครับที่โรงแรมริงคอนพลาซ่าเมืองมอนเทเรย์พาร์คนะครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่ปฏิทินที่สองนะคะ ไปกันที่ประเทศสาธารณรัฐเช็กค่ะ ทางด้านของนางมกราอนมานภริยานายสิริอนมานนะคะ อดีตเอกอัครราชทูตณกรุงปราก พาเพื่อนไปท่องยุโรป สาม สัปดาห์ค่ะ ทิ้งทวนนะคะก่อนเกษียณอายุราชการและแวะเยี่ยมเพื่อนๆที่กรุงปรากอีกด้วยค่ะ เหมือนเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมเองที่มีเรื่องราวข่าวสารข้อมูลดีๆ อยากจะให้ทางรายการของเราได้นำเสนอแล้วก็บอกเล่าบอกต่อกันแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งข้อมูลมาได้ค่ะ ผ่านทางอีเมลของเรานะคะ ส่งเข้ามาได้ที่ thai oversea one at gmail dot com ค่ะ
ครับพร้อมกันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับและรับชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วย ครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน